ใส่ผักชีเข้าไปครับ ใส่หอมเข้าไปครับ ใส่เห็ดเข้าไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับตัวดำพาชิมนะครับ วันนี้ตัวดำจะมาทำเมนูอ่อมไข่ใส่ผักชีลาวนะครับ วัตถุดิบของเราก็มีไข่ 3 ฟองครับ แล้วก็ต้นหอม แล้วก็ผักชีลาวครับ ใบแมงลักครับ แล้วก็เห็ด กระเทียม หอมหัวแดงครับ พริก ตะไคร้ครับ แล้วก็ผงชูรส น้ำปลาครับ แล้วก็น้ำปลาร้าครับ เราก็มาตำพริกแกง แล้วก็ใส่พริกเข้าไปครับ หอมหัวแดงครับ กระเทียมครับ แล้วก็ตะไคร้ครับ แล้วก็มาตำกันนะครับ ใส่น้ำเข้าไปเลยครับ ใส่น้ำสัก 1 แก้วก่อนนะครับ เอาพริกแกงใส่เข้าไปเนี่ย รอน้ำมันเดือดสักพัก ครับ เดือดได้เลยครับ แล้วก็ใส่ผักชีเข้าไปครับ ใส่หอมเข้าไปครับ ใส่เห็ดเข้าไปครับ นะครับ เอาให้ผักสุก ผักสุกเราค่อย เครื่องปรุงเราค่อยปรุงทีหลังนะครับ ถ้าเราปรุงตอนนี้ก็น้ำผักน้ำอะไรมันก็จะออกมา รสชาติมันก็จะเปลี่ยนไป เราค่อยปรุงทีหลังนะครับ ให้ผักมันสุกก่อน มันเดือดแล้วเราก็ไข่ใส่เลยครับ ผักมันสุกแล้วครับ ต่อด้วยใส่ไข่สามฟองนะครับ รอให้ไข่สุกกันนะครับ เราก็จะปรุงเครื่องเลยครับ ชูรสใส่เข้าไปครับ น้ำปลาแดกครับ น้ำปลาร้าครับ ไข่ เราจะเพิ่งไปใส่น้ำปลานะครับ เราชิมก่อนครับ แล้วไข่ ใส่เข้าไปครับ น้ำปลาแดก น้ำปลาร้าครับ น้ำปลาสักหน่อยครับ นี่ นี่ครับ ใบแมงลักครับ ใส่เข้าไปครับ นี่ครับ อ่อมไข่ ใส่ผักชีลาวครับ เห็ดต้นหอมครับ นี่ครับ ตักใส่ถ้วยกันเลย อ่อมไข่ใส่ผักชีลาว ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดเมนูต่อๆ ไปนะครับ สวัสดีครับ